ซงจุงกิควัก สี่ร้อย ล้านบาท ซื้อวิลล่าหรูหลังใหม่เป็นเรือนหอ รอเลี้ยงลูกกับเคที่ ลุยส์ ซอนเดอร์ หลังจากที่ออกมาประกาศข่าวให้สาวๆอกหักว่าตอนนี้ซงจุงกิพระเอกรูปหล่อแต่งงานรอบที่สองแล้วกับเคที่ ลูอีส ซอนเดอร์ และทางด้านฝ่ายหญิงกำลังตั้งครรภ์ซึ่งสื่อจอมแฉอย่าง Dispatch ก็ได้เปิดเผยว่าทั้งคู่ย้ายไปอยู่ด้วยกันแล้วที่วิลล่าสุดหรูมูลค่า สองหมื่น ล้านวอน หรือประมาณ ห้าร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท และล่าสุดชาวเน็ตขุดจนพบว่าทั้งคู่เตรียมจะย้ายเข้าแมนชั่นหรูอีกหลังที่ย่านกังนัมซึ่งมีมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านวอน หรือประมาณ สี่ร้อย ล้านบาท ทำเอาผู้คนสงสัยว่าราคาสูงขนาดนี้จะหรูหราขนาดไหนและชาวเน็ตเกาหลีไม่รอช้ารีบค้นหาอย่างไวก่อนมาเปิดเผยข้อมูลแชร์ให้หลายๆคนได้ทราบว่าทั้งคู่เตรียมเข้าพักในเรือนหอหลังใหม่ที่อีเทโนชองดำซึ่งตั้งอยู่ในย่านกังนัมโดยเป็นตึกที่มีที่พักทั้งหมด หนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยเจ็ด ยูนิต ซึ่งซงจุงกิได้ซื้อไว้ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านวอน หรือประมาณ สี่ร้อย ล้านบาท และมีกำหนดจะย้ายเข้าไปอยู่กับเคที่หลุยและลูกน้อยในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม นี้ โดยตอนนี้ทั้งคู่ยังคงพักอยู่ที่บ้านราคา สองหมื่น ล้านวอนที่ย่านอินแทวอนรวมถึงพ่อแม่ของเคที่ ลูอีส ซอนเดอร์ก็พักอยู่ที่นี่เพื่อรอดูหน้าหลานเช่นกันด้วยราคาที่พักที่มหาศาลขนาดนี้ทำเอาชาวเน็ตพากันถกกันสนั่นถึงค่าตัวของซงจุงกิซึ่งเชื่อกันว่าเขาได้รับรายได้ประมาณ สามร้อย ล้านวอนหรือประมาณ แปด ล้านบาทต่อการแสดงซีรีส์หนึ่งตอนและ หนึ่งพัน ล้านวอนหรือประมาณ ยี่สิบหกจุดหก ล้านบาทต่อโฆษณาหนึ่งชิ้นส่วนเพื่อนบ้านของวิลล่าหรูหลังใหม่นี้ก็คาดว่าจะมีไอยูนักร้องสาวชื่อดังที่มีข่าวว่าจ่ายเงินซื้อแมนชั่นที่อีเทโนเชิงดำไปแล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆต่างพากันแสดงความคิดเห็นถึงบ้านหลังใหม่สุดหรูกันอย่างมากมาย
และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารความเคลื่อนไหวใน K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ